อยากเจอซอยจุบ่ฮะ หืม ปาดนี่ ขานี่ แล้วนี่ก็อบนี่หัวมันนี่อบ
มันก็อีกต้นมัน
มันก็สิลองขี่มันเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวดิมึงปล่อยมันก่อนตี
มึงปล่อยมันก็สิสัตว์มาใส่กูนี่ตีบัดนี้นี่
ปล่อยมันก่อน
กราบสวัสดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปอยู่เฮือนเลยเด้อทุกคนเนาะ คือตอนนี้ก็ยังอีกบ่พอถ้าได้อาทิตย์เนาะเพราะว่าเฮือนเฮาก็สิแล้วแล้ว
เอาเอกสาร
ยังอีกน้อยเดียวเนาะนั่งอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วเลย เดี๋ยวก็สิได้ขึ้นเฮือนนะทุกคนเนาะคือมื้อนี้เฮาก็เลยมาซื้อของแก้มไว้มาซื้องัวอืมมาซื้องัวไว้คือมื้อคืนนี่ก็ลองเว้าลิ้นกับโสภณาเนาะทวงเงินเพิ่นอืมมาตีว่าซั่นใช่ว่าสิเอาเงินซื้องัวให้ เพิ่นก็เลยเอาเงินให้หาล้าน หาล้านกีบเมื่อคืนนี่ก็เลยสิมาซื้องัวอันนี้ขอบใจเด้อทางเสียโสถึงว่าเพิ่นสิเป็นแบบคนบ่ดีนะ
อืม
คนบ่ดีกับคนอื่นนะตีพ่อตีแม่หรือว่ามีผู้แสผู้สาวตัวลูกเขานั่นนี่นะ
อยู่ทางแบงรักสาวนั่นแฮงคัก
แม่นบ่
อืม
<laughs> แต่ว่ามันก็ยังดีอยู่กับข่อยนะมันก็ยังเอาเงินให้อยู่ถึงว่ากับคนอื่นมันสิบ่ดีก็ตามเนาะแต่ว่ามันก็ยังดีกับข่อยนะ มันว่าสิซื้องัวให้ข่อยก็เลยทวงมันมันก็เลยสิซื้อให้ตัวหนึ่งแล้วข่อยก็สิซื้อตืมอีกตัวหนึ่งได้ยินข่าวอ้ายซันนี่ แล้วลืมแล้วบ่จัก แล้วหนาเบิ่งคลิปแล้วน่าจะบ่ลืมเนาะเราก็สิซื้อให้อีกตัวหนึ่งก็พอดีเป็นสามตัว หรือว่าไผอยากซื้อให้อีกอะซื้อได้เนาะเพื่อไหนเด้
คนร้ายได้แค่คนร้ายเลย
เออแขกคนหลายเด้ขึ้นเฮือนใหม่ทั้งทีเนาะก็บอกเออเก็บกันมาเอาบิ๊กใหญ่เด้อนี่ห้าสิบบิ๊กใหญ่ร้อยมาซื้องัวนี่งัวหลายเด้อทุกคน งัวหลายไปเบิ่งงัวเด้นี่ตัวหนึ่งสี่ห้าล้าน ซื้อไปเลี้ยงไว้นะทุกคนเนาะเพราะว่ายังอีกบ่พอเท่าใดมันก็แล้วหั้นนะเฮือนมันก็แล้วแล้วเราต้องซื้องัวไว้เพราะว่าฮอดยามมันนี่ งัวมันแฮ่งขึ้นเด้นี่
แม่แพงแล้วมันจะมีเทศกาลนี่จังเลยงานรองเด้ทั้งเดือนออกพรรษาแล้วงานรองงัวนี่แพงเด้
งัวแพงเด้ โอ้ปิ่นพอดีแซ่บเลยนี่
ยืนเขายงเขายงก็ว่าเรื่องจริง
บ่ปิ่นงัวหั้นนะ
ตัวนี้ตัวไหนนี่พี่พี่นี่
ตัวพี่หมอ
นี่นะนี่
โอ้ตัวนั้นสามหา
ต้อง น้ำมันหา
เออ
สามห้าเจ็ดห้า ซ้ำกันบ่นี่ซุ่มนี่ใส่บัดตัวใหญ่เด้อซะ
นี่ดิ ตัวใหญ่
สี่ล้าน
คู่รำหันเก้าล้านสอง
เบิดคู่
สองตัว
เออ ตัวนั้นหันกับแปดล้านสี่นี่ทัดมัน
ต้องขายเป็นคู่บ่ฮะ
บอกตัวเดียวขาย
เป็นตัว
ตัวนั้นก็สามหาตัวนั้นสามหาตัวขาวสองล้าน
นะ
แต่ตัวขางตัว
ตัวนั้นนะตัวกลางๆนะคือนี่
เออหมอหมอหมอตัวทางกลางหั่นนะ
มันแนมหนาเว้ย หมอกลางหาได้ฮะ
ตัวตัวแม่แดงนี่บ่
บ่นานน่ะดิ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 
น้ำตาย่อย
ทุก
กินน้ำอ่ะ
โอ้ตัวนั้นบ่
น้ำตา
เมนตัวเนี้ยพอมองพอมอง
เออสามหาสามหา
สามหามาตัวนั้นน่ะ
ตัวไหน
แล้วก็รุดหายกันได้
เสือเขียว
เออตัวนั้น
ตัว
เออเออ
รุด
สามหา
เออต่อรองกันได้
เออตัวสามหา
แล้วก็ดุดปิงด้วย
บัดบัดบัดตัวนี้ใช้ก่อนตัวน้อยแล้ววะ
ตัวนี้ก็สามหานี่
เอ้ามันคือน้อยกว่ากันซะ
บ่ตัวนั้นมัน
มี
มีกัน
มีตัวได้สองล้านก็ตัวหมอขาวเนี่ยวะ
แม่นแม่น
ขาว
ใหญ่ๆนี่
ไม่น้อย
โอ้ปินคักนะฮะ
โอ้หมอนี่นี่อันนี้สองล้านสามหั่น
หมอขาวนี่สองล้านเนาะ
คือเป็นตะเพงแต่ว่า
แพงเนาะ
กว่ากินผักกินยังเอาเป็นยังวะ
เออนะ
ตัวบักสู้บักยังผัวใครยังก็ได้อยู่
สิซื้อไปนะคือว่าเป็นตาหักเนาะเบิ่งหนามันเห็ดของหม่องของหม่องอยู่
คือเป็นตะหักแต่วะ
เรื่องหนังเองดีๆ
เบิ่งหนาคืออย่าไปเอาไป
เอามันคือซ้ำกันนี่นะนี่จะเอาตัวนั้นนะ ตัวกลางนะ
ตัวกลาง
โอ้ตัวนั้น สี่ป้ายเลยตัวนั้น
นี่
ตัวเสือเขียวปิดหนามานี่ว่าสามหานี่
เสือเขียวนี่วะนี่นี่บ่
นี่ตัวนี้ได้เสือเขียวปินน้ำมานี่ได้
นี่บ่นี่แม่นบ่นี่
แม่นแม่นเออมันถอยหั่นแหละ
เออนี่เลย
เอาตัวใดเบิ่งมึงมา
ก็บางง่ายแล้วนะ
มึงไปดูหม้อก่อนบ่ตัวใดมันถือขาด
เอาตัวใหญ่ตัวนึง
เฮ้ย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 
เราจะมาซื้อตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะ
อย่า
ถ้า
เอาตัวเถอะ
เอาแล้ว
มึงอยากเจอซอยจุบ่ฮะ หืม ปาดนี่ ขานี่ แล้วนี่ก็อบนี่หัวมันนี่อบ
มันก็อีต้นวะ
มันกูจะลองขี่มันเลยมันจะหายตัว
สร้างเห็ดเนาะ
อ๋ออ๋อ
เออมันกูจะลองขี่มาดิ
โอ้ตัวนี้กับพี่ได้เลย
เอาเลยดิเบิ้งฮะ ขี่แน่
มันคือเป็นตะหักแค่วะ
เป็นทหาร โอ้ดีม
เลือกเบิ้งเลือกเบิ้งจากสองตัวน่ะ นะบอ
โอ้โอ้
อ้าวแม่เออมันเห็ดมึงนี่ฮะ
โอ้
แก้แค้น
อืมมึงแน่
อย่าดีม
มันจะดีนะดี
มั่วโบเวนดีม เด้อบาวดีมมั่วโบเวน
เรื่องกูเวีย
เบิ้งเบิ้งหัน เบิ้งหัน
โอ้สื่อไปนี่เป็นเลี้ยงให้บรรดาเบิ่งนี่แกกูยันฮอดมือนี่บ่ได้เชื่อธรรมจัก เลี้ยงเอาเลยว่าซั่น
เออถ้ามาถึงว่าน้ำอาย
เลือกติล่ะ
ห่วยเอาตัวไหนเจ้า
เอาเบิ้งแบบที่ว่า
นี่บ่เอา บักเสื้อเขียวนี่บ่
เขาจะไปผูกไว้ก่อนแต่ว่า
อืม
ดูโซ่ก็มึง
เอาตัวที่มันแบบว่าเบิ้งตัวมันคือสิบ่มี
เจ้าสองตัวก่อนนั่น
ผมกินยา
ไปก็
ตัวนั้นหัน
รถโตแต่ว่า
เดตัวนั้นก็สี่สองตัวนี้ก็สี่สองตัวดำหัน สี่หก
ขายดีอยู่วะ
เอาตัวสามล้านหาก็พอแล้ว
นี่ตัวนั้นหัน ตัวละสามหาตัวนั้น นี่สองตัว
เอาตัวลำบ่ เอาสองตัวซ้ำงบประมาณหาล้านนี่ มีบ่
นี่ บ่ฮอดห้าล้านจำสองตัวหั่น
สองตัวเท่าไหร่ฮะ
ทั้งนานว่ะ
เออสองตัวทางหน้าหั่น
สีขาว
มันหน่อยรู้
สีขาวกับเออ
เออ
ปิ่น
น้อย
ปิ่นฮะพอดีแซ่บตัวนะฮะ
หันปินกับอันนั้นก็
ซ้ำนะฮะแหละ
พอดีกินเลย
อืม
พอดีแล้วแต่กระดูกไปจ่อย
ปิน
เออน้ำมันหน่อยนะ
ปินนี่ก็ เฮ็ดหลายเมนู
ตัวซ้ำสามหลานหาหันปิน
นี่เด้ต้องเสียหรืออะไรบ่
สี่สองตัวน่ะ
โอ้ยไงอยู่
นี่ตัวนั้นสะนี่ตัวละสามหาสามหานี่พุ่นนี่
หาตัวกดใหญ่ๆนะวิน
เอาสามหาหัน
จำหาจากตัว
สองตัวนี่หนึ่งสองเรียงกันเด้อ
ถ้าเงินเจ้ามีหลายจะก็ซื้อสองโต้
เอาสามหาเบิดสองบ่วะ
หรือว่าจะเสียตัวหนึ่งก่อนบ่ถ้าเราเอาตัวหนึ่งก่อนบัด
บ่หาเอาไปส่งสองตัว
สองโหลดมันจะกินเป็นหมู่มันกินน่ะ
เออเออเอาเอาสองก็ได้ให้มันมีหมูมันกิน
เป็นคู่โหลด
นั่นไง นี่ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นคู่สสคู่หนึ่งเจ็ดล้าน
หรือว่า
ต่อรองแล้วติ
รู้จักเจ็ดล้านนะบ่เอาคู่หนึ่งตัวคู่เจ็ดล้านนะ
ดูเลยเท่าไหร่อ่ะ
นี่สิมาเอาอีกนะตัวหนึ่งผมจะมาซื้ออีกตัวหนึ่งนี่
ไปซื้อน้ำลายอยู่สองสามโตพุ่นน่ะ
จะซื้อไปปล่อยก่อนลองเบิ่ง
ถือไปไว้ตัวนี้
ไปกินหยาเรื่องหวานเนาะ
บ่ทันได้กิน
เออ
อืม
พอมือขึ้นเฮือนสิมาเอาอีกนะตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องสามตัวพู้นแหละ
นี่เลยเหรอ
ดูได้เท่าไหร่ว่าสิเอาเมียแหลกนี่
เอา
เอาเอาเมียแหลกน้ำอยู่น้ำนี่
ได้จากตัวตัวใดก็ได้เอา
เออ
แล้วมีรถมันไปส่งเขาอยู่เนี่ย
เออเราจะไปส่งอยู่หรอก
ไปส่งได้อยู่บ่
ส่งได้อยู่
อยู่เป็นเด็กกายต้องห้อยไปหน่อยหนึ่งเด้บ่
เอาตอนนี้จะว่าจะว่าคู่เท่าไหร่ก็แล้วบ่
เขาไปในพุ่นบ่เพิ่น
คือบ่ได้
คู่เจ็ดล้านบ่
ตัวนั้นคู่เจ็ดล้านตัวนั้นไป
เอาไปบ่บ่ทราบแม่น
มันตัวน้อยขาวเท่าไรก็
ส่งฮอดเรือนโลด ตัวนั้นตัวนั้นหัน
ตัวขาวสอง
คู่สองอันหันสี่ล้านสามหั่น
โอ
คู่นั้น้เนาะสี่ล้านสามเนาะ
รู้เป็น
เป็นตา
แม่น
คู่เป็นคู่แล้วมันยืนอ่ะดิ
หักเว้ย
ตัวนี้เจ็ดล้าน
แต่อยากได้ไปเลี้ยง
เออ
แล้วคู่ทั้งคู่ซองนี่นะนี่คู่ตัวนี้
เออ
ท้ายปีพุ่นติเสียน่ะ
เออตัวนั้นฮะบ่
เออคู่เทิงน่ะ
เออคู่ตัวนั้นพอดี
เออก็สิเอาตัวนั้นหั่นแหละ
ไปส่งฮอด
อืม
เจ็ดล้านแล้ววะ
เรือนโลดนั่นเจ็ดล้าน
ต่อเราอยู่นี่
บ่ได้ห้องเจ็ดล้าน
เอาเลย
อืม
แล้วจะไปรุดบ่
เจ็ดล้านบ่ทันได้โต
ตัวเจ็ดล้านไม่เคยต่อ
สามล้านหารว่าตัวหนึ่งหั่น
ถ้าเจ็ดล้านก็สามล้าน
สามล้านหามันก็เจ็ดล้านต่อต่อลงอีก
บ่ได้บ่ร้านหรอกตอนส่งหอนเหือนเนี่ย
ส่งฮอดทางหน้าเฮือนก็ได้สักคนสิจูงเขาเอง เนาะ
เป็นตาหักตัวขาวๆนั่นนะ
เป็นตาฮัก มาเบิ่งงัวไว้นะทุกคนเนาะมันเป็นตาแพงหลาย
ตัวนี้มันเตะกันด่าตัวกัตนะอาไปเดีย
ตัวใดมันเตะมึงจื้ออยู่บ่
ตัวนั้น
เตะมาก่อน
ตัวนั้นดิดิตัวกู
เจ็ดล้านหั่นแหละ
ตัวกูเจ็ดล้านมันเตะมันดิ
มันเตะมันเตะมา
ถึกศอก มึงแน่มึง
กูบอกแล้วอย่าเฮ็ด
อย่าเล่นกับกูเลย
ตัวแล้วที่ใดแล้วรุดเด็ดอะไรก็เอาเรื่อง
ดูได้เท่าไหร่อ้าย ดูได้เท่าไหร่นี่สิออกอะไรได้ได้นี่ออกคลิปได้ได้นี่
ต้องรุดเด้นี่
ต้องรุดเลย
มันเป็นมีคนมาสื่อ
เอากล่องไปจีทางมึงรุดแม่รุดแม่รุดแม่
เอาเอาหกล้านเก้าติ
แสนหนึ่ง
เอาหกหาเป็นยังไง
หา
ซื้อก็หกเจ็ดได้ฮะ
โอ้หกแปดซะ
เออเอาเอาหกแปดเก้าเอา
เอาหกแปดแล้ววะ
เอา
เอาเลยเลยหกแปด
ไม่ปีนแบะ
อืม
เอาหกแปดก็เอาเนาะ
หกแปดเนาะ
เพื่อนน้องห้อยบ่ล่ะ
เออ
เนียน
แม่
ส่งเพิ่นหอดเรื่องของชาติ
เอาไปผูกไว้เลยแล้วนี่
เออบ่หายคาเลี้ยง
ถูกแล้ว
อ่า
เออเออเออ
เดี๋ยวข่อยสิเกี่ยวหญ้ามาคืนซะนะ
เออหวยให้คักแล้ว
ไปดิรีบไปดึงมันนะ
มันเตะกูบ่จักเลย มันเตะมันเตะมึงตัว
มากูซื้อให้
บ่เต๊ะ
นั่งกินข้าวดีๆผู้สาวแซดมาไปเอาเอกสารอยู่แล้วเกตเขาไปเอาของเพิ่น
ส่งมื้อนี้เลยบ่
เอกสารนะก็ให้ผู้สาว
เออ
เออข้าเจ้าสะดวกก็ไปส่งเลยก็ได้
เออ
นั่งดาวเดือน
ได้ได้ ฝากส่งฝากเอาเงินน่ะเนาะ
ดีมันมีหัวของมันเด้อ นี่เสือกของตัวนี้ดิมนี่เสือกแง่นี่
บ่สู้เนาะซื้อให้นี่เนาะ
พอดีปิ่นเลย
มันปิ่นพอดีคักนะ
มันมีคนเลี้ยงหาซื้อไปเลี้ยงแม่มันหาก็
ผัดงาม
เลี้ยงเลยก็จำเนื้อเขาก็
อ่ะซื้อเลยไปเอาตัว
เอาแล้ว
บ่แพ้มันเลยดิ
เอาเดี๋ยวไปเอารถแม่
อะไรนะ
เอาเดี๋ยวดีมึงปล่อยมันก่อนตี
มึงปล่อยมันก็สิสัตว์มาใส่กูนี่ติบัดนี้นี่
ปล่อยมันก่อน
เอาเอาเอา
ได้เลย
พูนพูน
ปล่อยมันก่อนดิ
ของครับ
ผู้
เออตัวนี้มันติดล็อกไปแล้วเนี่ย
อยู่ได้ผู้ใด แม่นแม่น
ฝนก็ตกเนาะ
มัดค้างอ่ะดิ
มึงเจอจุหรือบ่มึง
บ่ตัวนี้บ่แม่น
เฮ้ยกูจึงหอบ
เออเออถือแล้วสักคนบ่ตัวนี้บ่แม่น
โมเมนต์วะนี่โอ้ยจับจนเมื่อยโมเมนต์
หรือว่าจะเสียตัวนี้ก็ได้ แม่นเนี่ยสักคนถือแล้ว
ตัวนั้นก็แม่นวะ
บ่ตัวนี้บ่แม่น
ตัวนั้นก็
เออถือแล้ว
โอ้ยจะมาหายทางงามจังเลย
นะของมันนะ
ไง
เอาไหมท่าคักนะฮะ
เอาเดี๋ยว
พาขมับเลยนะฮะ
สองโตหกล้านแปดเนาะทุกคนเนาะมาซื้อไว้ แต่ว่ามื้อออกพรรษาคันมีคนช่วยก็สิมาซื้อใหม่อีกเนาะเออว่ามื้อออกพรรษาพะละ มื้ออันนั้น มื้อขึ้นเฮือน
แม่นได้ดิ
เออโมเมนต์ปล่อยดิ
มันสิเอาก็เห็นเอา
เอาแล้วมันหน่อยเฮ้ยเป็นว่าไปจักตัวนี้
จับตัวใหญ่ก็ได้
ง่อยง่อย
สิไปส่งเลยบ่นี่
แม่
สิไปส่งตอนนี้เลยบ่เขาว่า
เออ
เออใส่
สามโมงก็
มื้อนี้มันมันเจ็บตัวบ่จักขายเห็นเอาลูก ขายดีแล้ว
ราคางัวเนาะรีวิวลง TikTok เด้ ถ้าอยากซื้องัวดูใต้คอมเมนต์
ไปไม่ดีแบบตัวนั้นตัวไหน
ตัวไหนเนี่ย
ตัวไหนเนี่ย
สองบ่าวก็เสือดงัวเนาะอันนี้ก็ขอบใจเด้อทางโสภณาเนาะที่อันนั้นเมื่อกี้นี่ก็เว้าดินเนาะในต้นคลิปอันนี้ก็ขอบใจเนาะเพื่อเราไปซื้องัวให้ตัวหนึ่ง
ตัวนี้แหละกูเบิ่งนี่
เพิ่นโอนมาให้ห้าล้านซื้องัวสองตัวก็ หก หกล้าน หกล้านแปดเนาะหกล้านแปดสองตัวก็เฮาก็ได้เติมเงินใส่อีกแต่ว่ายังสิซื้ออีกตัวใหญ่ตัวหนึ่งเนาะสองตัวนี่คือซื้อไปปิ่นซื่อๆได้ทุกคน สองตัวนี่ปิ่นบัดตัวใหญ่นี่จังขาเนาะ เออบัดตัวใหญ่นี่จังอันนั้น บัดตัวใหญ่นี่จังสิ มาเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบแต่ว่าตัวน้อยนี่เฮาก็ซื้อเอาไว้ไปปิ่นก่อนเนาะเพราะว่าทีมงานเฮามันหลายคน มีแต่มาร์กไว้เนาะไปเฮ็ดโฮงปิ่นปิ่นเองเป็นบ่
เออให้เขาเฮ็ดรูมปีนให้
เลือกงัวเนาะตอนนี้บ่ดีมกันนี่เซียนเลือกงัว
ตัวไหนเหรอบัดนี้ ใส่ได้ตัวหนึ่งค่ะ
บักสีมันซื้อโตเท่าไหร่วะคือว่าโตส่ำนี้เนาะ อ่ะตัวนี้สบายดีแม่นบ่ฮะ มันใหญ่เนาะ บักสีมันซื้อกับ โตส่ำนี้
แม่นบ่ดีเลย
มันแม่นมันคือใหญ่แท้
มันใหญ่อยู่สิ ตัวกระต้องก็สีแดงอ่ะบ่แม่น
สีสื่อก็ใหญ่ใหญ่กว่านี้เด้เขาบอกสีสื่อ
โอ้คงสีใหญ่กว่านี้ตัวหาลูกละ
โตห้าล้านแปดสื่อ
โอ้มันใหญ่กว่านี้เบิดสุดโตเลยใหญ่กว่านี้เบิดคงสี
เขาได้สองโต
มันขากินเด้เฮาเอาไว้ปิ่นเด้
เออเอาไปเดี่ยงน้ำ
บ่จักขาละมากก่อนบ่จื้อ
แม่นบ่ว่าคอแดง
บ่นะ
นี่นะนี่นะหมอนี่หน่อยนี่นี่นี่
มักยืนมักทั้งหน้าบ่ดิ มักทั้งหน้าดิ
คือจะให้ข้างหน้ามันจะสู้
บักใดผู้ใดผู้ใดออกมาออกมา เนี่ยออกมาทางหน้ารถไผคิดว่าที่ซื้อไปแล้วนะ
บ่มีตัวได้มันอยากมา
บ่มีตัวอย่างออกมาเว้ย เดี๋ยวให้สิจ่ายเงินจ่ายคำก่อนเนาะทุกคนเนาะ แน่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 
หาได้แล้ว
แน่
หาได้แล้วเสื้อขาดได้เลย
อุ้ย เดี๋ยว
อยู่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 
มาซะ
บ่บ่บ่พอ บ่ย่ามมากกว่าไปเสียเสือมันอยากเสือ
ขาด
เสื้อขาดนี่ไปใหญ่เลยนี่
น่าเสือมันขาดใช่ไหม
เรียบร้อยเนาะสองตัว
นี่นะแค่
ไปสิช่วยนั่นช่วยนี่ก็ช่วยได้เด้อทุกคนเพราะว่าใกล้สิขึ้นเรือนแล้วเด้ ยัง
มันดู
โอ้ยหลายอย่างเนาะพวกเตียงพวกเซิงนั่นนี่ก็ยังหลายเนาะที่บ่ทันแล้ว แต่ว่าอันนี้เราก็มาซื้อไว้ก่อนต้น
มันหันหลังใส่
ซื้อไว้ ยันยามแล้วมันแพงยันยันฮอดยามมันหั่นนะฮอดยาม บุญออกพรรษาเพราะว่า อยู่ลาวเขาก็นิยมกินงัวหลายก็ถือว่า แพงงัวส่ำนี้ก็บ่แพงปานใดเนาะหกล้าน หกล้านแปด
อ๊อบป๊อบดูสิ
ซื้อไว้ไปให้บรรดาขี่นั่นนี่
ระวังเลยตัวนี้มันมันเตะนี่ตัวอื่นนี่มันบ่เตะเลยนี่ตัวเดียวมันเตะมือมาคนเออ
ตัวนี้บอกว่ามันเตะ
ก็มันเตะมันน่ะเมื่อกี้
ก็คือกูรู้ท่าน
<laughs> อย่าให้เล็กหน่อยเอาไปไก่มันดีดเสียอีกแล้ว
พพยายามดุนสร้างอ่ะย่านไปผูกเสืองอยากข้อค้าตายได้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ไปไปไปอยู่เฮือนเฮาผู้ไป
บายสิพาไปอยู่ดีกินดีกว่านี้อีก กินแต่พิซซ่าได้อยู่ฮะ
พิซซ่าสมอกแซลมอนนี่มันอยากกินหญ้าอยู่
อืม กินข้าวข้าวเกรียว
อ้าว วิทย์บ่วะ วิทย์อยู่วิทย์อยู่
อย่าอยู่อย่าอยู่
วิทย์อยู่
เออไปนาเนี่ย เอามา
วิทย์อยู่ มึงอ่านปากออกบ่เมื่อกี้นี่
มาจากไหน
มึงมาจอดแมงยังแค่นี้เลยวะ
<laughs>
เฮ้ย กูอ่านปากบอกมึงกิน
โมเมนตี
เราหายเฮา โอ้เอางัวขึ้นไปหนึ่งมันก็วิทย์อยู่เมื่อกี้นี่
แล้วน่าจะว่า บักโค้ย แล้วน่าจะไป
เราว่าโอ้มาซื้องัวบ่อะไรก็สิ มาเลยเนาะอีกตัวหนึ่งมันก็ไปออกมาปานใด
เอาเอา
แน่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  ไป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 อยู่เฮือนเฮาเด้อ
ไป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  ไปเพื่อนใหม่ของเฮาไปเพื่อนใหม่ของเฮา
โอ้ผู้เดียวเลยนะบ่เฮ็ด
เราเสียนนะเราเสียนนะ
ดีมดึง
มันสิบ่ดีเท่าบ่
โอ้เซียนแล้ว
ก็จับทางหลังไปเลย
เซียนการเอางัวขึ้น
มีปล่อยไปใช้ครั้งเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ซื้อไปก่อนนะ
ซื้อไปเดินหน้าบ้านเราได้กับอัดประตูอัดประตูอะไรตัว
ได้
เออ ยามแรกมาก็ผูกกินยาอยู่แถวนั้นแหละ
เขาเรียกให้เนาะ
เออ
เลี้ยงไว้ก่อนยังอีกประมาณน้อยเดียวนะกัด เกียมเลยทุกคน
เดือนปลายสองเดือน
เพื่อออกพรรษาสัมปจัง
แน่ประตู ถ้าเราเขาสนามแดงไหนนี่ไปปล่อยกินยา แต่เข้าไหมเลย
พอดีพอดีบ่เกินในสองชั่วโมงตำรวจมาเอาปีกกินเลย
เราไปกินปิ้งแบะก่อนนะมันนี่ ไปนั่งอยู่ห้านเราก่อนก็ได้
ไปนั่งอยู่หันแล้วก่อนเนาะ
บอกเราไปปิ้งไงห้อง
อืม
ไปนั่งนี่หันจากก่อนเนื้อเด้อ
ไปทุกคนเรียบร้อยเนาะสองโตจัดไป
สามตัวแต่ว่าสิมาเอาอยู่น้ำหลังเนาะ
เอาแท้อีกตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าเบิ่งก่อนเบิ่งจังหวะ เบิ่งเถื่อมีคนซื้อให้เฮาก็จังมาซื้ออีกเนาะเพราะว่าแขกมันหลายเด้มื้อนั้น
โอ้หาเลย
เดี๋ยวขับรถไปกินปิ้งแบะก่อนนะทุกคนเนาะ จกลิสีดวงบ้าวะ
อี อีนิดนึง
บ่สิมาเท่าไหร่
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องอีสมเนาะเอาไปมัดเลยเด้
บ่เนาะ ใช่ใช่เลย
กลางคืนน่าจะเอาเขามานี้
เออคือเขา
ให้มันกินหยาเจ้าหน้ามาให้มันในขู่ฮะ
เออ ขนาดประมาณนั้นนะ
โอ้จุงมาไปสองตัว
แค่จะได้จุดจุดโต ไปไป อันสี่สองเหรอ
ตอนนี้ก็เอางัวมาห่อนเทือนเนาะทุกคนเนาะ งัวเจ้าซื้อมาจังได
สิชื่อว่า
ไป
กุมิ
กูมี
นี่ได้ออกมาเจ็ดเจ็ดเจ็ด
บ่แพ้เอาในสองตัวซะด่ายังออกด่ามันสิสดอยู่ห่ะด่า
เอานี่ไป
จุกออกเถอะตัวซะจะบ่แพ้มัน
เออเนี่ยโซ่เอาดีกว่า
เบิ่งคือตัวน้อยนะแต่มันผู้ บ่แพ้งัวเลยนี่
พอแล้วพอแล้ว พอตัวหนึ่งมาจะเป็นมาผีนะก่อนก่อน
ก็จอไล่ได้มานี่ไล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 ่บ่
ได้
ไล่ได้เนาะ
เขาเขาขุดห้องนะ
เออ
เมื่อวานนี่กูกระจอดอยู่ในพรถ
อุ้ยบ่ได้จอดอยู่ไหนบัว
โอ้เอาดินเขาเบิดเอาเบิดเนาะ
บ่แพ้งัวนะ มาไปเอางัวมาผูกไง
ฮะ นี่นะปลูกปลูกอยู่ อยู่ดินดินบักก้อยนี่
ป้ามันไอผูก
ไปไป
ผูกผูกกินเขาเขาบ่แล้วบ่แพ้งัวหั่นนะหั่น
เป็นอีตา
อ่า
ไปดึงโซลาร์กามันไงมัน
ครั้งล่าสุดมาเนาะทุกคนก็คือมื้อที่ว่ามาแต่บ้านคำชีเนาะก็มาแวะเบิ่ง แต่ว่าดินยังบ่ทันได้ขอหลายปานนี้
อย่าออกอย่าออกด้ามัน
เรื่องง่วน
บ่แพ้งัวทางนั้น
โอ้
โอ้ขันมานี่เราแพ้อยู่แล้วว่าขันงัวนี่บ่ชำนาญปานใด
มาที่สมได้อยู่หรอกสิเนาะ
บ่อีแดงเป็นแนวไหน
กระโดดได้
คุณบอก
ถามเดี๋ยวกูได้อีก
คุณบอกเรื่องอีดอกอีแดง อู้อีแดงนี่คักตัวเนี่ย
อีแดงอีแดงก็อีสมเลยครับ
กูอยากว่าตอนตอนตะฝาตัวนะ
เช็ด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 
บักบักคำน้อยนี่มันเอาอีแรงนี่มันจึงมันจึง
จะได้มั้ยนี่
บ่แพ้
จะไปผูกก็ใส่
แล้วมาเดินทีละ
ผูมันกินหญ้านี่แหละ
กินยานั่นไม่ใช่เจ้าเขา
มันคือแฮแท้วะ
โอ้สิ
มาสิไปเอางัวตัว
เข้าไปในเข้าไปในตาพาน้องเข้าไปในนี่
เอา
เออ หยัดเสเวนกูพอดีมั่วอีก เออนี่ผูก
มาจับเลยแม่
จับตี
จับดิโอ้ย
โอ้ยเกือบไปเลย
จับดีๆไหน
เอาไปละ จับมันตีละ โอ้บริษัทบริเอาบริทันเลยฮะ โอ้บริษัทสาม บริษัทสามสี่มือจักสิได้มันหรือบ่ บริษัทไปใหญ่เลย เอาหัวไผ่นี่
ว่าเขา
เออผูกกับหัวเขาเลยนี่
ว่าเขาบ้าน
มันบอกกันได้นะ สื่อสามตัวเนาะทุกคนเนาะ
เอาเนี่ยซื้อเข้าไปเลย
เอามันเข้าไปมันเข้าไปง้อสิตั้มมันหัน เดียม
ไปเข้าไป ไป
ไป
ตอนเอามาผูกไว้อยู่หลังบ้านเนาะทุกคนเนาะนี่ หมูมัน <laughs> สมัยเองเถอะวะ
ง่วง เฮ้ยเลย
เอาเซ็ตเซ็ตเซ็ตมันสิยองมึงได้นี่
อยู่มันบ่
มันสิคิดว่าลูกมันบ่
ลมหนีอยู่เหรอ
มันว่าแก่มันจังซะ
ได้ละตัวน่ะ
นี่เด้
ผูกพูด
มึงบ้ามันกินเขาเขา
เขายังเขาเกี่ยวเลยอะไร ยังไงยังไงอยู่
เด้ผูกอยู่นี่ก็ได้นี่
ไปไหมครับพอกัน ไป
เออของกันเลยเนาะ
เนี่ย
อันเป็นยังไงน่ะ ขาหักบ่จัง ฮะ
มันเมื่อยมันเมื่อย
ขึ้นติดเลย
นี่มันตีเลย นึกไหม
เอ้าบ่ดุกเลย
นี่
ขาหักบ่จัก
ปาดเลยมาจาก
ฮะ
ปาดเลยมาจาก
มันนอกเลยเว้ย แต่เอากระซ้ำมาแล้วนี่ใส่เกลือ
ไปไปไปกินยานอน
มันบ่ลูกนี่นะมึงของตีนมันนี่เอ้า ตาเหลือกวันนี้เอ้า ไม่เห็นตีตายอีก
นาทีนาที ไป ไอ้จ้อย ยาง
ไม่ได้แพ้มันนะบักดีเขาบักดีบ่เหยียบมันกินเนี่ยผู้แหละผู้
จ้างทอดป้า
โอ้
ผู้แหละ
กูดึงมันยังแกกูไปเลยเมื่อกี้นี่
คือสิไล่เบิดมือ
แกผูกกินนี่บ่ได้กับเขานี่อันนี้จะรักหัว
คือสิไล่มันเบิดมือ
กูก็ว่ากูแห้งเลยนะมันยังดึงกูไปเลย
อ่ากูจะรักหัวตัวนั้น
กูกินข้าวบักก้อยเนี่ยวะ
คิดดูนะเขาอยู่นี่
ที่เขาหน้าเผึ่งไปยังวะ
น่าอยู่แต่บ่แม่นเขามัน พอดีเขา ยิงถิ่มพอดีกินบ่ซ้ำนี่
เออพอดีเลย
ใช่เจ้านี่ได้ปิ่นมือขึ้นเฮือนนะ
เออไม่ยากหรอก
ขาเป็นบ่
เป็นขาก็เป็นขวก็เป็นเลย
เด้สร้างครัวก็อยู่นี่เด้
ไม่ยาก
นี่แหละมือขึ้นเฮือนก็เฮาก็
เออ
ซื้อมาเลี้ยงไว้
เอ้าผ้ามันแลนนั่นมันก็แลนไปเลยนี่นะผูกสิดิ
มันก็ของกันตีไก่กัน
มันอยู่ไกลๆกันสิ
เซ็ตเซ็ตเซ็ตมึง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 เซ็ตแบบนี้
เออ เว้ยมันหยอกกัน
เขาสิบอกง่วงเขาบ่ล่ะเขาสิเขาสิบอก
นี่เด้ไงมาผูกกันนี่นี่ ใช่
เขาสิบ่จุ้งบ่ล่ะเขาสิว่าง่วงเขาบ่จัก
โอ้ยบ่นะ มันก็ต่างอยู่เนาะงัวเขาจะได้ งัวเขาผูกข้องัวเขาสวนเผา
เออแม่นแล้วเนาะ มันบ่ของกันบ่มันผูกไก่กัน
ว่าเขาเนาะ
ของก็เนี่ย ของ
มันก็กินหยางก็อยู่หั่นแหละ
ตอนตอนแรกจะเอาเอาเอาเขาไปไหนเหร
ไม่ได้จะเอาเขา
ไปเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็ซื้องัวครบสุดแล้วเนาะ
อืม
แต่บ่ได้ถ่ายเฮือนนั่นนี่ทุกคนมึงดอก ถ่ายซื้องัวซื่อๆ เมื่อยถ่ายเฮือนล่ะ
อืม ไม่ได้ เสียงบ่
กูบ่เคยเลี้ยงงัวเว้ย
เอาเสียงเบิ่ง
ทอดพี่ว่าดีมาก่อยฮะ
บริเวณตัวนี้
ฮะ
มึงบ้า
ไม่แม่นมาตัวนี้
โอ้ผู้ เด้ลักเสาหั่นเด้
ฮัลโหล
อยู่ดินทงหน้าหั่นนะ
โอ้เอาอยู่ข้างหน้าได้ป่ะนี่
ของเขา
สมมติดินสร้างเพิ่นมันซื้อดินอยู่นี่มันมาเฮ็ดเรือนตามทาง
มันก็มีดินเขาแล้ว ผู้มันต้องอ้อมเขาทางผู้ อ้อมเขาไปเขาหน้าเฮือนเขาเห็นว่ามันซื้อดินเขาด่ามันอยู่ เขามันเป็นไม้เอาดินเขาเลย
แม่นบ่
อืม
บ่งามบ่ของเจ้าว่าซั่นเนาะ
มันสิงามมันบ่แม่นดินแจ็คสันมันเป็นดินหน้าเขา ทวีกว่ากูชื่ออยู่เลยขายร้อยห้าสิบยาวหัวพี่แต่บอกเพิ่งมันเอานี้
คือบ่ซื้อเอา
นี่ดินมันนี่ เสานี้ดินมันนี่เสานี้เสานั่นแล้วก็หยัดไปนั่นหยัดไปนั่นหยัดไปนั่นมันเป็นแบบนี้นะดินมัน
บ่มีหน้าบ้านนั่นก็ซั่นเนาะ
บ่มีมีแต่ปิ่นมันเป็นแบบนี้ดินมัน นี่ นี่ นี่นี่ แบบนี้นะ
เบี้ยไว้
เด็กเข้าหามันล็อกหนึ่งเดือน สัตว์ไปนั่นสัตว์ไปนี่
มันจะเหลืองเนาะเขาว่าเป็นไรยิ้มทางนี่บ่แม่นเนาะ
ไปนะ มันสิกล้าซื้ออยู่นี่
ดีดินเขาสิขายตัวนี้นี่ทั้งทางนี่
เอาก็เอาไปที่หาแสนบาท หาแสนได้นี่นี่ต้นนี่นี่ซ้ำดินกูนี่
เอาก็อยู่ใกล้กัน
กูคือว่าจิตดีใจเว้ยว่าหาแสนคันหาแสนกีบนี่
หาแสนบาทเลยคันซ้ำฮะ
พร้อมบ่เนาะ กินยาดีอยู่เนาะ
อิหยัง
กินยาดีอยู่เฮ้ยมาหน่อยตัวนี้
หาแสนกีบแค่นี้เว้ยอันนี้หาแสนบาทมันก็ยอมตายกันแน่เว้ย
มันหิวเด้
เอาข้ออันบาทบ่
เอ้ามันต่ำอันนี้นะมักจับ
ขาขึ้นเนี่ยมันยังเลย
บอกบ่ได้ ไอ้เจียเราว่าโอ้บ่บ่เซียนบ่ได้เรื่องงัวครับเป็นเรื่องม้านี่เราเซียนเราเคย
ขาเนาะเคยว่าขามา
เลี้ยงม้ามาก่อน
โอ้ยขาก็ไว้ถึงนะ
เคยเลี้ยงแต่ม้า
สียังมันจะขาด
ฮะ
สียังมันจะขาด
ที่สมแล้วมัน
มาสีแดงสีส้ม
เอาแม่ฮะ สีหาละนาดนะ
อิหยัง
อ๋อมันไปจากสีหาละนาด
โอ้
บ๊ายบายนะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อตอนนี้เราก็ซื้องัวมาไว้เนาะเพื่อขึ้นเฮือนใหม่สำหรับใครที่อยาก ซอยนั่นซอยนี่ก็ ทัก Facebook ส่วนตัวได้เนาะสีหราชสิทธิสารอืม
คือว่าดีบุญมีอะไรเนาะทักมาช่วยเดือเนี่ย
ตอน ตอนในการนี้ได้ โสภณาซื้อให้อันนี้ก็ขอบใจโสภณาอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะเพิ่นซอยซื้องัวให้ตัวหนึ่งแล้วก็ ข้อยก็ซื้ออีกตัวหนึ่ง แล้วก็อ้ายซันนี่น่าจะซื้อให้อีกตัวหนึ่ง
มาดีมนี่กับเผิงอากรบ่ซื้อบ่
ไอโซนี่นะจะอีกตัวหนึ่งนะไอโซนี่เพราะว่าความลับเรามันหลายหลายนะครับเราเห็นจะได้ว่า
จากเด้ อืม มันสิมามื้ออื่นมื้อฮื้อเด้นี่
แม่นบ่
บ่ธรรมดาเฮ็ดดินเฮ็ดมันยิง